กล้วยงาช้างไปทำเฟรนช์ฟรายอร่อยมาก สวัสดีครับ ธนามณีนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ ผมจะให้ท่านมารู้จักกับกล้วยงาช้างนะครับ นี่นะครับ ลูกนี้หนักโลครึ่งนะฮะ ดูไม้บรรทัดก่อน นี่นะครับ โอ้ ใหญ่มากครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> นี่นะครับ แต่นี้ก็คือมันยังดิบอยู่นะครับ เราต้องบ่มให้สุกก่อน แต่ว่ามีคนบอกว่า กล้วยงาช้างไปทำเฟรนช์ฟรายอร่อยมาก เออ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลย จะลองทำดูนะครับ โดย อ่า ลูกนี้ผมยังไม่เอา อ่า ผมจะเอาลูกที่ ตัวนี้พอดีมันแก่จัดและแตกแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ข้างในเป็นสีแบบ สีออกสีไข่อ่ะ อืม เนี่ย ผมจะเอาตัวเนี้ย ที่แตกแล้วเนี่ยครับ ไปทำเฟรนช์ฟรายดูนะครับ แล้วจะ ดูว่าเขาบอกว่าอร่อยเนี่ย อร่อยจริงไหม ตอนนี้ผมก็ หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆเหมือนเฟรนช์ฟรายนี่นะครับ ที่เขาว่ากัน แล้วก็หั่นเป็นแบนๆอย่างนี้ คล้ายๆกับ เลนะ คล้ายๆกับไอ้มันฝรั่งทอดนะฮะ ทำเป็นสองแบบนะครับ เดี๋ยวจะไปทอดดูว่า รสชาติ เป็นเหมือนอย่างที่เขาว่าไหมนะครับ กับกล้วยงาช้างดิบนะฮะ เอาไปทำเฟรนช์ฟรายกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปทอดกันนะฮะ ทอดแล้วนะครับ อันนี้จะเอาเป็นแบบแท่งดูนะครับ อุ้ยสีแบบ น่ากินมาก นี่นะครับ เราจะทำสองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือเป็นแบบ เฟรนช์ฟรายนะครับ เป็นแท่งนะครับ เวอร์ชันที่สองก็ทำเป็นแบบมันฝรั่งแผ่นทอดนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่เคยทานครับ ครั้งแรกเหมือนกัน ที่จะได้ทานเพราะว่าเขาบอกว่า อร่อยเด็ด บางคนก็บอกว่า อร่อยยิ่งกว่า เฟรนช์ฟรายของ เค เอฟ ซี เขาว่างั้นนะ ใช่เปล่าไม่รู้ อ่าครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นที่สองครับ เป็นแบบแผ่นนะครับ แบบแท่ง นี่นะครับ โอ้ สีน่ากินมาก นี่นะครับ รอให้น้ำมันมันสะเด็ดกันนะครับ ฮ่า นี่นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็เหมือนทอด กล้วยทั่วไปนั่นแหละครับ เหมือนทอดไอ้มันฝรั่งนั่นแหละครับ นี่ใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ โอ้ แต่สีมันน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วเรามาชิมกัน อ่า ว่าเป็นยังไง ตอนนี้หลังจาก ทอดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อือหือ อันนี้เป็นแบบแท่งนะครับ ทำเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นแบบ เป็นแบบ อ่า คล้ายๆมันฝรั่งแผ่นทอดนะฮะ เขาว่ารสชาติอร่อย กว่าเฟรนช์ฟรายซะอีก เป็นยังไงนั้น เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อ๋อเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นแบบแท่งนะครับ อืม อร่อยครับ ข้างในมันนุ่มนะครับ เพราะว่า เนื้อของ กล้วยกล้วยงาช้างเนี่ยเขาจะ เขาจะเหนียวเขาจะเหนียวนะครับ ด้วยความเหนียวของกล้วยงาช้างนะฮะ ก็เลยทำให้ ข้างในมันนุ่มนี่นะฮะ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ให้ดูชัดๆกันนะครับ นี่นะฮะ ก็เลยนุ่มนี่นะฮะ ข้างในมันนุ่มนะครับ ก็เลยทำให้ อร่อยครับ กรอบนอกนุ่มในไม่เหมือนกล้วยทอดนะครับ เออ อร่อยจริงๆ เหมือนเขาว่าจริงๆครับ อืม นี่นี่นี่จิ้มจิ้มเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย อร่อยครับ คล้ายๆเฟรนช์ฟราย แล้วส่วนแบบเป็นแผ่นนะฮะ จะชิมดู เป็นไงบ้าง อืม กรอบอร่อยครับ อ่า และนี่ก็คือนะครับ กล้วยงาช้างนี่นะครับ โอ้โหเริ่มเทิมทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> นะฮะ นี่ก็คือกล้วยงาช้างทอดนะครับ สุดเด็ดอร่อยมากนะครับ ของกินหายากนะครับ โดยเฉพาะกล้วยงาช้างก็หายากอยู่แล้วนะครับ เป็น เป็นกล้วยไม่ใช่กล้วยทั่วไปนะครับ เป็นกล้วยที่หายากนะครับ กล้วยแปลกกล้วยหายากครับ แล้วมาทำเป็น <coughs> เฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอดแบบนี้กินอย่างนี้ ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือของหายากจาก กล้วยงาช้าง